ขอความสุขสวัสดีความเจริญในศีลในธรรม ในการกระทำของเราทั้งหลาย ขอให้พี่น้องทั้งหลายจงอยู่ในอาการสงบโดยไม่ต้องพนมมือ ลูกหลานทั้งหลายก็นั่งใต้ร่มเงาแมกไม้ฟังเสียงนกเสียงกาไปบ้าง วันนี้เป็นวันที่สำคัญมาก ของพวกเรา เป็นวันที่ปู่ย่าตายายพ่อแม่บรรพบุรุษ จะมาเยี่ยมเรา ตามตำนานนั้น ถือว่าเป็นวันสำคัญมากในรอบปี จะเรียกว่าวันกตัญญู จะเรียกว่าวันพ่อวันแม่ จะเรียกว่าวันปู่ย่าตายาย จะเรียกว่าวันแห่งคุณงามความดีทั้งหลาย ก็ได้ในวันเช่นนี้ สองฟากฝั่งแม่น้ำโขง ลงไปจนถึงลุ่มน้ำตาปีทางปักใต้ บ้านเราโน้น ก็มีประเพณีนี้แหละที่ถือได้ว่า เป็นวัฒนธรรม ของผู้ที่เจริญแล้ว คือประเพณีทำบุญอุทิศ ให้แก่ญาติแก่บรรพบุรุษผู้ล่วงลับไป ภาคอีสานเรียกว่าบุญข้าวประดับดิน ภาคกลาง เรียกว่าสรถะ บุญกยาศาสตร์ ทางภาคเหนือ เรียกว่ากินตวยข้าวสาก ถ้าเป็นทางปักใต้ เรียกว่า บุญปู่ย่าตายาย ทางปักใต้นี้เข้มข้นมาก สายเลือดแห่งความกตัญญู ถ้าพี่น้องมีโอกาสลงไปทางปักใต้จะเห็นได้ว่า วันนี้ เริ่มพอจะเข้าสู่สิ้นเดือนเก้าสู่เดือนสิบทั้งเดือน เขาไม่ได้ทำกันวันเดียว เขาทำทั้งเดือน แต่วันแรกนี้เข้มข้นมาก เข้มข้นอย่างไร ชาวบ้านจะไปวัดตั้งแต่ยังไม่สว่างเลย เพราะว่าวันนี้จะจะทำทุกอย่างเพื่อพ่อแม่ปู่ย่าตายาย จะรับศีลก็จะรับเพื่อปู่ย่าตายาย จะฟังเทศน์ก็จะฟังด้วยดี เพื่อปู่ย่าตายาย จะให้ทานก็จะให้อย่างดี เพื่อปู่ย่าตายายพ่อแม่ จะ จำศีล ก็จะจำศีลอย่างดีวันนี้ตั้งใจ เจริญสมาธิ เพื่อเป็นของฝากของขวัญของต้อน แก่พ่อแม่ปู่ย่าตายาย วันนี้เป็นวันที่เราจะมารับ เหมือนกับคนที่เราคิดถึงมากจากเราไปไกล นานแสนจะนาน วันนี้พ่อแม่จะมาเยี่ยม ปู่ย่าตายายจะมาเยี่ยมลูกหลาน ลูกหลานเตรียมมารับตั้งแต่เช้ามืดเลย ก่อนที่จะมารับนั้นสองสามวันก่อนหน้านี้ อะไรที่พ่อแม่เคยชอบ อะไรที่ปู่ย่าตายายเคยกิน พูดภาษาอีสานว่าของแซ่บ ของที่พ่อแม่ปู่ย่าตายาย มักอยากอยู่อยากกิน ฟ้าวไปหา เวลานี้เป็นเวลาดีที่สุด อะไรก็หาง่าย งานก็ว่าง ข้าวปลาอาหารกำลัง งามเต็มทุ่ง ส้มโศกลูกไม้ กบเขียดปูปลาอะไรมันหาง่าย มาต้อนมาโฮม เป็นยามที่จะคิดถึงพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ในขณะเดียวกัน เวลานี้ พระสงฆ์องค์เจ้าก็มาต้อนมาโฮม ท่านไม่หนีไปไหน ท่านอยู่ที่วัด วัดใดมีเท่าไหร่ ก็มีอยู่เท่านั้น ไม่เหมือนหน้าแล้งลุ่มลุ่มดอนดอน พระท่านไปที่โน่น พระท่านไปที่นี่ แต่หน้านี้เป็นหน้าที่สมบูรณ์ประจวบเหมาะ จะทำบุญทำทานก็ทำได้เต็มที่ อาหารก็หาง่าย พวกปฏิคาหก คือผู้รับทาน ก็อยู่กับวัดกับวาเต็มที่ ในช่วงนี้เอง การทำบุญช่วงนี้จึงเป็นการทำบุญที่ประจวบเหมาะทุกอย่าง เราก็เลยได้เตรียมไว้ เขาจะจัดอาหาร เตรียมไว้สี่ส่วน ทำให้สุดฝีมือ ส่วนหนึ่งกินเองแซ่บๆ เฮ็ดแซ่บๆกินจักมือหนึ่ง อีกส่วนที่สอง แบ่งพี่แบ่งน้องญาติสนิทมิตรสหายกินนำแซ่บๆ คือญาติที่ยังไม่ตาย ส่วนที่สาม ทำเป็นห่อๆเหมือนที่เราทำ ห่อหวานห่อคาว ของต้อนของฝากของแซ่บของนัว แก่พ่อแม่ปู่ย่าตายาย ก็ทำเป็นห่อๆไว้ ส่วนที่สี่ ก็เอามาถวายพระกินนำแซ่บๆคือกัน สี่ส่วน เรียกว่าเป็นการกระทำบุญที่สุดเหวี่ยงเลย ส่วนแรกนั้นก็กินเอง ส่วนสองแบ่งพี่แบ่งน้อง ส่วนสามให้แก่เปรต เปตะพรี ยกให้อุทิศให้แก่ผู้ที่ล่วงลับล้มหายตายไปแล้ว อีกส่วนที่สี่ก็ให้แก่สมณพราหมณ์ ได้ประโยชน์หมดเลย เราก็ได้กินอิ่ม คิดถึงแม่มาก พูดเท่าไหร่ก็ไม่หายเอาแต่ร้องไห้ ก็ต้องให้ทำสมาธิ ให้ทำลมหายใจดีๆ สามเณรหนึ่งแกเป็นกำพร้านะ พ่อแกตาย เหลือแต่แม่ แกอยากจะสึกแต่อาตมาบังคับให้เขาไปอยู่ข้างใน ทำสมาธิ ก็ทำไป เมื่อคืนแกบอกว่า มัน มันไม่อยากนอน มันดีใจ แต่มันก็กลัวขนลุกอยู่ตลอด เหมือนอะไรมาลูบที่ฝา ได้ยินอยู่บ่อยๆ ฝานั้นมันเป็น มันเป็นฝาไม้ไผ่อย่างเนี้ย กุฏิน้อยเมืองอุบล พอมันลูบทีก็ขนลุก ขนลุกก็ดูลมหายใจ ดังที่อาจารย์บอก มันก็หาย แล้วก็มันลูบ ลูบเอง อาตมานั้นดีใจ เห็นเณรน้อยๆทำความเพียรเนี่ย เทวดาทั้งหลายก็คงจะชื่นใจ พวกเทวดาเขากล่าว เขาชื่นชมเมื่อเห็นพระสงฆ์ เห็นเณรน้อยๆ เห็นพระหนุ่มๆ นั่งสมาธิเดินจงกรมอยู่ในป่า เขาจะพูดว่า นิพพุตานุนาสามาตา นิพพุตานุนาสาปิตา เด็กน้อยอย่างนี้ คนเช่นนี้ เป็นลูกใครพ่อแม่คงเย็นใจ เป็นลูกชาย พ่อคงเย็นใจ แม่คงดีใจ เมื่อลูกเป็นเช่นนี้ นิพพุตานุนาสาปิตา นิพพุตานุนาสามาตา พ่อแม่คงจะอบอุ่นใจ คงจะเย็นใจ เมื่อเห็นเช่นนี้ เป็นคำสรรเสริญของเทวดา ท่านทั้งหลายลองคิดดูเถิด ผู้ที่กระทำคุณงามความดีนั้น เทวดาก็ดี พรหมก็ดีย่อมสรรเสริญ อยากจะมีลูกเช่นนี้ อยากจะมีหลานเช่นนี้ ตรงกันข้ามถ้าลูกเราไปมัวสมเลเทเมาดูดดมกาว กินเหล้าเมายาตีหัวหมาด่าแม่เจ๊น ผิดบ้านผ่านเมือง เขาคงจะพูดว่า นิรยานุนาซาปิตา นิรยานุนาซามาตา เป็นลูกใคร พ่อก็คงเหมือนตกนรก เป็นลูกสาวลูกชายใคร พ่อแม่ก็เหมือนตกนรกหนอ ลูกเช่นนี้ ในขณะอย่างนี้แหละอาตมามีความรู้สึกว่า วันนี้เราทั้งหลายมาทำบุญนั้น ให้ตั้งใจทำให้ดีๆ เราจะทำเพื่อเป็นของขวัญแก่ปู่ย่าตายาย ทำเพื่อ ผู้ที่ล่วงลับไป ว่ากันว่าในโลหะกุมพีนั้นผู้ที่เป็นเปรตเป็นญาติเราประมาณ หกหมื่น ปี ที่ยังเกี่ยวดองข้องยากกัน หกหมื่น ปีพอจำได้ หลังจาก หกหมื่น ปีไปแล้ว ก็เลือนหายไปจืดจางไป ช่วงระยะ หกหมื่น ปีนี้จะขึ้นมา คอยหาลูกหาหลานมารอคอยส่วนบุญ สัตถิงวัสสะสหัสสานิปริปุเรนติ สัพพโสนิระเยสัตถิงแปลว่าหกสิบ สหัสสานิพัน หกสิบพันปริปุเรนติหกสิบพันปีเต็ม ปุริปริปุเรนติแปลว่าเต็ม หกสิบพันปีเต็ม หกสิบพันนั่นก็คือหกหมื่นนั่นเอง หกหมื่นปีเต็มเปรตเหล่านี้จะมาขอส่วนบุญ ส่วนพวกที่เป็นเทวดาญาติของเราจะมาชื่นชม วันนี้ขอให้ท่านทั้งหลายได้คิดว่าการที่เปรตจะมา เกาะข้างฝา มาลูบมาเรียกหาข้างฝานั้นอาตมาอยากจะฝากท่านทั้งหลายว่า มันยังไกลเกินไปอยู่ข้างฝา ขอให้ท่านมีความรู้สึกสำนึกเหมือนมากระชิบอยู่ข้างหูอยู่ข้างฝามันไกลเกิน เหมือนพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่ตายแล้วมากระชิบอยู่ในหู พ่อภาษาบ้านเฮาว่ามาซีม ลูกเอ้ย หลานเอ้ย พากันไปเฮ็ดบุญเด้อลูกเด้อ มันก็จะพูดอย่างนี้กระซิบอย่างนี้ว่าลูกเอ้ย หลานเอ้ย อยู่ข้างหูอย่าทำชั่วนะลูกนะ ไม่ใช่ตายแล้วเกิดเกิดแล้วตายมีเพียงชาติเดียว พากันทำดีๆนะลูกนะ ทำบุญให้ดีๆ จำศีลให้ดีๆฟังเทศน์ให้ดีๆเจริญสมาธิให้ดีๆอดทนให้มากๆเป็นของฝากเป็นของต้อนปู่ย่าตายายมาเยี่ยม ไม่อยากได้อะไรจากลูกไม่อยากได้ข้าวของเงินทอง อยากได้ความดีของลูก อยากเห็นลูกเห็นเต้าทำความดี อยากเห็นลูกเห็นเต้าคิดดีพูดดีทำดีนั่นจะเป็นของฝากที่ดีที่สุดพระพุทธเจ้ากล่าวว่า เศโธปุตตานมัสสโว บุตรเหล่าใดเชื่อฟังพ่อแม่ บุตรเหล่านั้นประเสริฐที่สุดในโลก เราเชื่อฟังพ่อแม่หรือไม่ พ่อแม่เคยบอกเราหรือว่าลูกเอ๋ยเจ้าโตมาแล้วเหินห่างจากวัดจากวาให้เจ้าทำบาปด้วยกายวาจาใจฆ่าสัตว์ตัดชีวิตโลภมาก เอารัดเอาเปรียบคนอื่นมากๆนะลูกนะ มีบ้างหรือไม่พ่อแม่สั่งสอนเรา พ่อแม่สั่งสอนให้เราเชื่อฟังลูกเอ๋ยอย่าผิดบ้านพานเมืองเด้อลูกเด้อให้อยู่ในศีลในธรรมเชื่อฟังคำพ่อแม่ ตั้งอกตั้งใจกระทำแต่สิ่งที่ดีที่งามให้พ่อแม่ชื่นอกชื่นใจ อย่าเอาความชั่วมาเผาพ่อเผาแม่เผาจิตเผาใจให้พ่อให้แม่นะลูกนะ พ่อแม่มีแต่สอนอย่างนี้สั่งอย่างนี้ ลูกเราใดเชื่อฟังกระทำตาม พระพุทธเจ้าว่าเสโถปุตตานมัสโว บุตรเหล่าใดเชื่อฟัง บุตรเหล่านั้นประเสริฐกว่า บุตรทั้งหลายในโลก พ่อแม่เราอาจจะอยู่บ้านฝาแทบตอง อาจจะ บ้านมุงหญ้าลูกอาจจะนอนบังกะโลพ่อแม่อาจจะเดินด้วยตีนเปล่าๆไม่เคยใส่เกิบใส่รองเท้าลูกอาจจะนั่งรถปิกอัพติดแอร์นั่งรถมอเตอร์ไซค์มั่งมีกว่าพ่อกว่าแม่ แต่พระพุทธเจ้าไม่ยกย่องมาเป็นลูกประเสริฐ แม้จะรวยล้นฟ้าพ่อแม่จะยากจน ท่านยกย่องลูกที่เชื่อฟัง ไม่แน่ ลูกที่ร่ำรวยอาจจะเคยพูดจาให้พ่อแม่ได้ร้องห่มร้องไห้ดูถูกค่อนแคะถากถาง จะถือว่าประเสริฐอย่างไร วันนี้วิญญาณของพ่อของแม่ของปู่ของย่าของตาของยาย กำลังมาดูความประเสริฐมาดูความดีความงามของลูก ได้เห็นเช่นนี้คงชื่นใจ ถ้าผู้ที่เป็นเทวดามาเห็นก็ดีใจว่าลูกเอ้ยทำถูกแล้วทำดีแล้วจะไปพบหน้ากับพ่อกับแม่บนสวรรค์พ่อแม่จะรอคอยที่นั่นถ้าหากพ่อแม่เป็นเทวดาถ้าพ่อแม่ตกนรกหมกไหม วันนี้ได้ปลดปล่อยมาก็จะดีใจ ได้รับส่วนบุญที่ลูกอุทิศให้คงจะให้พรเพราะในนั้นให้พร เมื่อ วิญญาณปู่ย่าตายายจะจากไปให้พรลูก ลูกเอ้ยหลานเอ้ยจงพากันอยู่ดีมีสุขจะได้มีทุกข์โพยภัยพยาธิให้เป็นภูมิเจริญด้วยความสุขทรัพย์ยศและไมตรีเมื่อตายไปแล้วจงไปบันเทิงดูสวรรค์ อย่าได้มาตกนรกหมกไหมเหมือนพ่อเหมือนแม่ทำถูกแล้วลูกเอ๋ย แต่ถ้าหากว่าหนึ่งเดือนไม่เคยเห็นหน้าลูกหลานทำบุญสุนทรทานอะไรเลยก็ได้อาศัยข้าวห่อที่คนอื่นห่อไปห้อยไว้ เปรตเหล่านี้จะอวยพรให้แก่ผู้ที่ห่อข้าวมาไว้ให้ แล้วก็จะ สุดท้าย หนึ่งเดือนเหมือนห้านาทีนั้นอันรวดเร็วนั้น จะด่าจะแช่งสาธุลูกข้าพเจ้าหลานข้าพเจ้า วัดไม่เข้าพระเจ้าไม่นบ มีตาเหมือนตาบอดไม่ดูบ้านดูเมืองเขาทำมีหูเหมือนหูหนวกไม่ฟังสิ่งที่ดีที่งาม สาธุ ขอให้มัน ทุกข์ยากลำบากยากเข็นทำอะไรอย่าได้มั่งมีสีสุขให้มันอาภัพคับแค้นตายไปแล้วตกนรกหมกไหมเป็นเปรตเวทนาอย่าให้มันได้พ่อเข้าสากเข้าประดับดินเหมือนกับมันทำกับพ่อกับแม่ว่าแล้วเปรตเหล่านั้นก็จะร้องไห้กลับคืนไปรับกรรมในนรกต่อไป ด้วยเหตุนี้ในวันเช่นนี้ เป็นวันที่เราแสดงออกถึงความเป็นญาติการกระทำหน้าที่ของญาติต่อญาติพี่น้องต่อพี่น้องต้อนรับกันวันนี้ท่านมาวัดนั้นมาต้อนรับ วิญญาณปู่ย่าตายายเอาข้าวปลาอาหารมาต้อนรับขวัญของฝากของต้อน ในวันสุดท้ายจะมีวันส่ง ปักใต้ของเรานี่ถือมากวันสุดท้ายวันเดือนสิบดับมีอาหาร หวานข้าวทั้งทั้งหลายจะค้อนมาเยอะๆมาส่งปู่ย่าตายาย การมาส่งนั้นเหมือนกับว่าปู่เอ้ยย่าเอ้ยพ่อเอ้ยแม่เอ้ยมาแล้วเอาฝากเอาไปกินด้วยเอามาเยอะๆแต่พ่อแม่ก็ไม่ได้เอาไปดอก เอามามากๆนั้น ก็เอามาเป็นของต้อนพระ หน้าฝนขาดแคลน พระหนีไปไหนไม่ได้โยมไม่มาพระสี่สิบห้าสิบในวัดโยมมาวันละเจ็ดแปดคนพระก็หวานอมขมกลืนหนีไปไหนไม่ได้เพราะคาพรรษา แต่ถ้าหากเป็นหน้าแล้งที่นี่อดอยากพระท่านก็หนีไปบ้านอื่นเรื่อยแต่เวลาพรรษานั้น ท่านไปไม่ได้ หวานอมขมกลืนมีน้อยก็กินน้อยอยู่ในวัดนี้โยมคงจะไม่รู้ว่าพระต้องอดอาหารบางครั้ง เปลี่ยนกันอดบางวันโยมมานับดูบาท พระสี่สิบรูปบาทมีอยู่สามสิบบาทแสดงว่าเข้าไปอดอาหาร สิบเอ็ดคนเพราะว่าอาหารมันน้อยนี่เมื่ออดแล้วเหลืออีกพวกหนึ่งจะได้กินดีๆ เปลี่ยนกันกิน เรียกว่าลดจำนวนผู้บริโภคมาสู่อาหาร ให้มันพอดีกัน ทีนี้เมื่อท่านทั้งหลายเอามาฝาก ปู่ย่าตายายโดยเฉพาะอาหารแห้ง ของแห้งของเค็ม ในภาคอีสานแต่ก่อนถ้าบุญข้าวสากบุญข้าวประดับดินเสร็จ ปลาแห้งเต็มหน้านี้มันหาปลาได้ง่าย เต็มพระได้ต้มได้แกงกินไปอีกครึ่งเดือนเดือนหนึ่งก็ไม่หมด แต่พวกเรานี่ หนึ่งเดือนนี่ไม่ไม่พอหรอกวันหนึ่งสองวันก็หมดไปแล้ว การที่เอาของ มามากๆวันสุดท้ายเรียกว่าวันส่ง ในปากใต้เรียกว่าวันส่งปู่ย่าตายายปู่ย่าตายายจะกลับบ้านแล้วจะไปรับกรรมแล้วเอาของฝากของต้อนมาส่งท่านเยอะๆเอาไปกินด้วย ในที่สุดการเอามาส่งนั้นก็เหมือนกับเอามากักตุนไว้ให้พระท่านได้อยู่ได้หลายวันโสยาติธัมโมจะอายังนิทัสสิโตเปตานะปูชาจกตาอุลาลา นั่นเป็นการแสดงออก ถึงหน้าที่ของญาติที่มีต่อญาติ เป็นการบูชาอย่างยิ่งใหญ่โอฬาร คำว่าโอฬารนั้นไม่ได้หมายความว่าทำอย่างเดียว อย่างโยมเอาอาหารมาทำบุญวันนี้ไม่ถือว่าโอฬาร โอฬารนั้นหมายถึงว่ายิ่งใหญ่ทุกอย่างวันนี้นอกจาก มาให้ทานแล้ว สมาทานศีลไม่เคยถือศีลห้าวันนี้จะถือศีลห้าอย่างโอฬารคือยิ่งใหญ่จะถือศีลแปดอย่างยิ่งใหญ่โอฬาร จะบำเพ็ญ สมาธิภาวนาอย่างยิ่งใหญ่โอฬารเรียกว่าทำอย่างยิ่งใหญ่ เหมือนเราแจกข้าว วันนี้แจกข้าวให้พ่อให้แม่พ่อแม่ตายต้องตั้งกองบุญต้องเสียเงินเป็นหมื่นนั่นยังไม่ถือว่าโอฬาร เสียเงินไปจ้างหนังจ้างละครฆ่างัวฆ่าควายมากๆเลี้ยงคนไม่โอฬาร แต่ถ้า วันนี้มาทำทานแล้วจำศีลด้วย ยิ่งจำศีลแปดเข้าไปด้วย เพื่ออุทิศการกระทำทั้งทานทั้งศีลทั้งภาวนาให้พ่อแม่ปู่ย่าตายายอันนี้จึงถือว่า อุลาลาปูชาจะกตาอุลาลา บูชาอย่างยิ่งใหญ่โอฬาร โอฬารนั้นหมายถึงการกระทำทุกอย่างที่เป็นความดีไม่ใช่ไปฆ่าควายไม่ใช่ไปจ้างหมอลำไปจ้างหนังมาแล้วตั้งกองบุญกองเดียวแอนเนี่ยแล้วไปถวายพระองค์เดียว ถวายกองบุญนั้นพระพุทธเจ้าท่านถือว่าปฏิ ปุคลิกทานทานให้บุคคลคนเดียวแต่ถ้าถวายอย่างนี้มันถวายหมดเป็นมหาสังฆทานอย่างที่คุณโยมจันบอกว่ามหาภิกขุสังฆัตจะวันนี้เป็นมหาสังฆทานทานแก่ภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่สามเณรและอุบาสกอุบาสิกาผู้มีศีลนอกจากนั้นก็แผ่ไปถึงผู้ที่ตายไปวันนี้โอฬาร นอกจากนั้นยังเพิ่มกำลังแก่ภิกษุถ้าวันนี้มีอาหารแห้ง มีปลาแห้งมีอะไรเยอะๆ จะเพิ่มไปได้อีกหลายวัน หลายวันจะทำให้ภิกษุนั้นอยู่ได้หลายวัน จึงเรียกว่าพลัญจะภิกขุนังมนุปทินนัง เพิ่มกำลังแก่ภิกษุจะได้มีชีวิตอยู่ต่อไป มากขึ้นจะได้มีโอกาสบำเพ็ญคุณงามความดีสืบต่ออายุศาสนา พวกเรามีงานหลายอย่างเลี้ยงลูกเลี้ยงผัวเลี้ยงเมียจะต้องทำไร่ทำนาทำอาชีพไม่มีเวลาที่จะมาสืบอายุศาสนา แต่พระสงฆ์องค์เจ้าไม่ทำทุกอย่างทำอย่างเดียวสืบอายุศาสนาถือศีลถือธรรมฉันข้าวเพียงเวลาเดียวจากญาติโยมนอกจากนั้นเรียนพระธรรมวินัยไตรปิฎกเจริญสมาธิภาวนาสืบอายุศาสนา พวกเราก็เลยมาเพิ่มกำลังให้แก่ผู้ที่ สืบอายุศาสนา ข้าวสารอาหารแห้งมากักตุนเอาไว้ในวันนี้เพื่อเพิ่มกำลังให้แก่ผู้ที่ สืบศาสนาก็เหมือนกับพวกเรามาเข้าหุ้นเหมือนเขาซื้อหุ้นขายหุ้นกัน ในกรุงเทพที่เขาออกโทรทัศน์เรามาซื้อหุ้นบุญ เอาฝากไว้เป็นกำลังท่านเหล่านี้เป็นต้น เป็นอุ้งเป็นเท่าเป็นเจ้าภาพศาสนาพวกเราก็เอาข้าวเอาอาหารมาสนับสนุนมาเสริมบ่มีเวลา ยากกับการทำไร่ทำนาอาชีพมีเวลาน้อยนิดก็เอามาฝากแต่พวกเราหลายคนเอามารวมกันเข้าก็เลยเป็นกองบุญใหญ่เพื่อเพิ่มกำลังแก่ผู้สืบอายุศาสนาพระพุทธเจ้าจึงสรุปว่าพลัญจะภิกขุนังมนุปทินังตุมเหหิปุญญังปสุตังอนัปปกันติท่านได้ขวนขวายบุญท่านได้ประสบบุญไม่น้อยเลยได้แสดงออกถึงความเป็นห่วงญาติได้บูชาอย่างยิ่งใหญ่โอฬารด้วยทานศีลสมาธิภาวนา ได้เพิ่มกำลังแก่ภิกษุท่านได้ประสบบุญอย่างยิ่งใหญ่ไม่น้อยเลยบัดนี้สี่โมงพอดี พระสงฆ์ได้ให้พรท่านไปแล้วพระสงฆ์จะได้พิจารณาปัจเจเวกเพื่อบริโภคอาหารต่อไปเชิญท่านทั้งหลายพนมมือรับฟังใช้เวลาสองนาที